กองทัพรัฐฉาน เอส เอส เอ สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส เอส จัดพิธีสวนสนามและแสดงแสนยานุภาพทางทหารเนื่องในวันครบรอบปีที่ หกสิบห้า ของการก่อตั้งกองทัพกู้ชาติบนฐานที่มั่นอำเภอเมืองปั่น จังหวัดลังเคอรัฐฉานนะครับ มีชาวบ้านและกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธเข้าร่วมงาน มีพิธีมอบเหรียญกล้าหาญและใบประกาศเชิดชูเกียรติให้กับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บในการปฏิบัติหน้าที่ และวางพวงมาลาระลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตในการต่อสู้ ก็นับเป็นอีกช่วงที่มีผู้เข้าร่วมงานให้ความสนใจครับ ด้านพลเอกยอดศึก ประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานได้กล่าวกับคนที่มาร่วมงานถึงแนวทางการทำงาน คือการให้รัฐฉานเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบสหพันธรัฐประชาธิปไตย เนื่องจากประชากรในรัฐฉานมีหลากหลายชาติพันธุ์ ดังนั้นสหพันธรัฐประชาธิปไตยน่าจะเป็นแนวทางเดียวที่จะทำให้ประชากรในรัฐฉานสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกครับ